ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า การศึกษาในปี 2555 ประเมินจำนวนผู้มีปัญหาสุขภาพจิตที่ต้องเข้าถึงบริการ 10 ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นโรคไบโพลาร์ประมาณ 1 ล้านคน ซึ่งมากเป็นอันดับ 2 รองจากโรคจิตเภท การเข้าถึงบริการของผู้มีปัญหาสุขภาพจิตยังต่ำกว่าโรคทางกายมาก โดยเข้าถึงบริการเพียง61% จึงต้องพัฒนาระบบบริการให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ในปี 2558 นี้ เน้น 3 เรื่องหลัก คือ 1. เพิ่มการเข้าถึงบริการของผู้ป่วยจิตเวชโดยโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วไปอย่างน้อยหนึ่งแห่ง จัดหอผู้ป่วยเพื่อดูแลรักษาในโรงพยาบาล และพัฒนาศักยภาพห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลใหญ่ 33 แห่ง ให้ดูแลผู้ป่วยจิตเวชในภาวะวิกฤตได้ 2. เพิ่มการเข้าถึงยาของผู้ป่วย โดยกระจายยารักษาเฉพาะทางจิตเวช อาทิ ยาควบคุมอารมณ์ ยาต้านเศร้า ยาคลายเครียด เป็นต้น สู่โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชนทั่วประเทศ และ 3. พัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ในการคัดกรองและจัดกิจกรรมส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในชุมชน จัดทีมหมอครอบครัวลงติดตามดูแลผู้ป่วยทุกรายอย่างต่อเนื่อง ป้องกันการขาดยา ซึ่งน่าจะลดปัญหาการฆ่าตัวตายได้ ด้านนายแพทย์เจษฎา โชคดำรงสุข อธิบดีกรมสุขภาพจิตกล่าวว่า โรคไบโพล่ามีสาเหตุจากหลายปัจจัย ตั้งแต่พันธุกรรม ที่มีโอกาสเป็นโรคสูงกว่าคนทั่วไป 4 เท่า รวมทั้งจากความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมอง ความเครียด การประสบวิกฤตชีวิตรุนแรง หรือการใช้สารเสพติด ผู้ป่วยมีอารมณ์สองขั้วสลับกัน ระหว่างซึมเศร้ากับรื่นเริงผิดปกติ กลุ่มเสี่ยงที่สุดคือกลุ่มอายุ 20-30 ปี โดยโรคนี้มียารักษา มีอยู่ในโรงพยาบาลทุกแห่ง หากมีข้อสงสัยสามารถปรึกษาสายด่วนกรมสุขภาพจิต 1323 ตลอด 24 ชั่วโมง